ลูกตื่นมากินข้าวกินปลาหน่อยไหมลูก ใช่ลูกตื่นมากินข้าวกินปลาไหม ตื่นไหม เขินเหรอ เขินไหม เขินไหมลูก ลูกครับ ลูกครับ ลูก แจมแจม <laughs> ใช่ลูกกินข้าวกินปลาลูกไป หนูกินอะไรยัง ฮะหนูกินอะไรยังลูก กินไหม กินข้าวกินปลาไหม แล้วค่อยนอนต่อดีไหม ดีไหมลูก